วิเคราะห์บอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ประจำวันจันทร์ที่ 22 เมษายน 2567 ระหว่างคู่ เอซีมิลาน vs อินเตอร์มิลาน ที่สนามซานซิโร่เวลา 1:45 น.เรทราคาบอลอินเตอร์มิลานต่อครึ่งลูก สถิติผลงานใน 6 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มโดยเอซีมิลานชนะไป 4 เสมอ 2 เกมส่วนอินเตอร์มิลานก็ชนะไป 4 เสมอ 2 เกมเหมือนกัน และในเกมที่เคยพบกันทั้ง 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมโดยเอซีมิลานจากที่พบกัน 5 เกมล่าสุดยังไม่สามารถชนะได้เลยโดนแพ้ไปทั้ง 5 นัด ส่วนอินเตอร์มิลานชนะมา 5 นัดจากเกมที่เจอกันล่าสุดโดย 5 นัดนั้นได้ทำประตูรวมไปได้ 12 ลูกจาก 5 เกมล่าสุด
มาเช็คความพร้อมของเจ้าบ้านมิลานต้องเสียมาลิกเทียวเซนเตอร์แบ็กเยอรมันที่ติดโทษแบนส่วนปีแอร์คาลูลู ชิมงเคียอีก2ผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนคาดว่าคู่เซนเตอร์ยังต้องใช้มาเตโอกับเบียร์ฟิกาโยโทโมรีประจำการร่วมกันเหมือนเดิม ส่วนกองกลางปรับเอาทิยานี่ไรเดอร์ลงมาเป็นตัวจริง3ตัวรุกและกองหน้ายังเป็นชุดเดิม ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนทัพอินเตอร์มิลานไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเหลือแค่ฮวนกวาราโดกองกลางโคลอมเบียที่เดี้ยงยาวรายเดียวขณะที่การจัดทัพจะวางระบบการเล่น 3-5-2 อเลซานโดรนบาโตนีและมาเตโอดาเมียนจะเป็น2รายที่ปรับจาก 11 ตัวจริงนัดล่าสุดโดยจะแทนที่เดนเซลดุมฟรีและ คาร์ลอส ออกุสโต
ทัศนะบอกเลยว่าดาร์บี้เกมนี้มีแชมป์ลีกเซเรียอาเป็นเดิมพันหากอินเตอร์บุกชนะจะคว้าแชมป์ทันทีทว่ามิลานที่เพิ่งตกรอบยูโรปาลีกมาคงไม่ยอมแน่นอนแต่เป็นรองเรื่องความฟิตอีกทั้ง 3 คะแนนก็ยังสำคัญสำหรับพวกเขาในการไปเล่น UCL แต่ที่สำคัญคือศักดิ์ศรีที่จะมอบแชมป์ให้งูใหญ่ในดาร์บี้ไม่ได้เกมนี้มองว่ามิลานสู้สุดใจโอกาสแพ้มีน้อย ผลบอลที่คาดเสมอ 2-2 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10
ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก VIP ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยและในกลุ่มยังมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียนหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุด8ตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกันแถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวันรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ